กะสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเด้อสุขุสุคนมาพ้อกับซองแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันตอนนี้ก็ ทางผู้เพิ่นกำลังสิจัดเตรียมเทคานแม่น้องมวยเฮือนน้องมวย ทางสร้างเพิ่นกำลังขังไม้ขังหยังกำลังสิผสมปูนพี่น้องเอ้ยสบุญสิพาเข้าไปเบิ่งน้ำกัน ว่าเพิ่นสิเลิกแล้วบ่รู้ว่าสิเฮ็ดต่อเนาะผู้ทางกับแม่น้องมวยก็พากันกินหยังบ่ยมยกอยู่ พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งน้ำกันบัดนี้ได้เวลาเวลาได้สิพาเข้าไปเบิ่งทางพุ่นแหละ ทางอัน เพิ่นกำลังสิเทคานเฮือนน้องมวยพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งน้ำกันพ้อกันคือครึ้มฟ้าครึ้มฝนแท้มื้อนี้ โอ้ มาทางเฮือนน้องมวย กำลังสิเทคานบ่นี่ อ้าวมืดมัวแท้อันนี้ เอ้า ค่ำแล้วบ่อันนี้คือเดียวหาหยังก็บ่เห็น ฮะ
เกินเกินสามร้อยเลย
แม่นบ่ สี่ร้อยห้าสิบแล้ว ป้าว่าตีมายอด อืมมายอดว่าสี่ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ <laughs> เกินละเกินสามร้อยว่ะ โอ้ โอ้ยบ่เมื่อแล้วว่ะ ขึ้นสี่ร้อยห้าสิบ ปกติเพิ่นให้กิน มื้อ <laughs> บ่โอ้ ดี บ่บ่ดึกสามสี่ร้อย สิเทคานรอบแรงแล้วว่ะมื้ออื่นมาได้ นั่นบ่ได้พอน้ำแล้วว่ะ เออเถอะ สี่ร้อยห้าสิบอ่าเข้าไปมานี่ไอ้แอเอ้ย โอ้ โอ้เทคานรอบแรงบ่เมื่อบ่มานี่ <laughs> เอ้โอ้โธ่ เบิ่งก่อน ฮะ ไม่หยังอันนี้ โอ้มันแตกบ่ไอ้ ไม่ไม่แข็งเนาะ สงสัยไม่ลงนะนี่ เอาทางนี้เฮ็ดหยังอะนะ
มาแม่บุญ
โดย
แม่บุญ
อ้าวอีหล่ะ
มาแม่บุญมาตาม
มาตูดทางนี้อีกแล้วบ่ลูก ป้าก็เป็นตาแซ่บแท้อันนี้ ไปเบิ่งไปเบิ่งสีสันกัน กินเลิศกินเลิศนะบ่ผัดเดียวมาเบิ่งข่อยจักว่าย่านข่อยกินน้ำบ่
บ่แม่นยายแม่บุญบ่มา
โอ้โอ้
แน่มึงว่าแม่บุญขวดมาแล้วบ่
สิหลีกทางบ่
โดย
ว้าซื้อห้านใดไอ้นี่
ห้านนอกนะแม่
อันนอก
ข้างนอกอยู่ทางพระธาตุพู
บ่
โดย
ว้าแซ่บอยู่วะล่ะ
คุณจิม บ่เสียงมา
อืม บ่เสียงเพิ่นมาเลย เป็นตาแซ่บอยู่เลยสิซีมน้ำอยู่ดอก อ่ะกินเถิดกินตามสบายผู้ เออเบิ่งสร้างเพิ่นอันนั้นก่อนจักหน่อย หาให้ทางเพิ่นกินซะก่อนเดี๋ยวเฮาสิไปทางพุ่นก่อนบัดนี้ สงสัยอยู่เด้อผู้บ่เสียงมากลับไปสงสัยลืมแล้ว ว้ายเราสงสัยซื้อของแล้วบ่ได้เอาเงินมาจัก อันนั้นบ่ได้เอาของมาจัก ป้าผู้ มาใส่ ใส่แป้นลมขึ้นกะนั่นไปหน่อย อืม เพิ่นสิเทอันนี้รอบแรง อืม อ่ะ พอกัน จ้า เออเจ้า บ่แล้วบ่เลิกแล้วเนาะบ่ยอดเนาะ แม่น โอ้โห ทางพุ่นก็ได้ แม่น เฮาเฮ็ดไวเฮาก็ได้เงินไว เฮ็ดช้าก็ได้เงินช้า เฮ็ดเวียกแบบมันอากาศเย็นแต่มันบ่เมื่อยเนาะ ไผเว้าว่าแล้วบ่ยอด <laughs> ข่อยว่าว่าเฮ็ดเวียกมันบ่เมื่อยนะมันหนาวไผเว้าแล้วเราอะ <laughs>
เฮ็ดเวียกเฮ็ดจังได๋ก็เมื่อย
หากมันยังไคมันยังไคกว่าร้อนอยู่ได
ขนาดนอนก็ยังเมื่อย
เอ้าเว้ย <laughs>
นอนอยู่สิโอ้ยเมื่อยนอนนี่สิวะ
อ้าวบัดนี้เฮ็ดได้ใดก็บ่ดี
นอนอยู่บนมือบนเวน
ก็เลยเมื่อยว่ะ เออ <laughs> จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ด งานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้ เป็นหวัดเป็นไอหัวลมหัวหนาว
เดี๋ยวละบ่
ยังยังแต่ถ้วยหั้นแหละ นี่
ยังอยู่ยังอยู่
<laughs> เออ
ไปยังไง
เอ้าเมื่อบ้านอะไรเจ๊ เอ้า ฮะ เป็นจังได๋รสชาติ ทั้งแซ่บทั้งแสบทั้งนัวบ่บ่พัด
รสชาติเผ็ด จาง
เอ้า
ของเฮาเผ็ดนัว
ก็ดู
เจ้าเพิ่มหยังอีก จังสิ
ปกตินี่เพิ่มมาปลาแดกน้ำตาล
โอ้ ส้มน่ะได้แต่บ่ได้น้ำตาล
แม่น เพิ่มปลาแดกกับน้ำตาล
แต่อร่อยเลย
นัวแล้วเนี่ย มันนัวแล้ว
อืมมื้ออื่นเจ้าจังมาโชว์ฝีมือเด้อว่าพัด
โดย เฮ้ย บ่ไหวแม่พูดนะ
<laughs> ข่อยกินตอนเดียวกินนี่
เผ็ด
ทั้งกินทั้งให้ได้บ่ยอดบ่พัดนะ
เผ็ดผัดจางประวาน
บ่ยอดมาเลยแม่
บ่ยอดว่าฟังเสียงสืดหืดว่าพัดแล้วเราบ่กินได้แล้วว่ะ ลูกสาวข่อยสู้ได้เพิ่นมักได้รสแบบนี้
เพิ่นกินค่อยๆ
อืม
เผ็ดอยู่ของเพิ่นกินค่อยๆคือบ่เผ็ด
โอ้จังซั้น ฮะ
บ่เผ็ดไปได้เนาะเนาะนาย
น้องหมวยเลิกโรงเรียนแล้วบ่
แม่นซื้อตำแล้วแหละพอดีอัน
เออ
เปอเซียนก็โทรหาผู้นี้
เออ
แล้วเฮาก็โทรหาเพิ่นเพิ่นก็ว่าเฮาเมื่อน้ำมุ้ยแล้ว
เออโดยโดย
พอดีเลยก็อ่ะย่าแบบมานำกันก็เลยว่าถามบ่พร้อมเดียวมันสิ
อืม โดย
ยากเพิ่นอีก
โดย
เพิ่นเถื่อบางเสียงเพิ่นพาเวียกก็เลยเฮาเมื่อเส้นทางเดียวกันแม่เอ้ย
อืมอือๆๆ
เฮาก็เลยว่าเมื่อนำกันโดย
แม่นๆๆโดยบ่เป็นหยังเรือนใกล้กัน
โดย
อ่ะมานำกันก็ได้เนาะว่าพัด
โดย
ดีล่ะไปนำกันมันเฮาเป็นแม่หญิงไปผู้เดียวก็ย้านได้นี่ก็แน่
เพิ่นก็ รถลางแน่เฮาก็อาศัยไผเพิ่งกันอยู่ใกล้กันแม่เอ้ยไม่หยังก็ห้องใส่กันเพราะว่ามันดินก็ดินแปะเดียวเฮาก็
อืม โดย โดย แม่น
มันชื่อว่าอะไรก็ซ้ำพี่ซ้ำน้องเนาะอะไรก็ต้องมากันอยู่ดี
โดย บ่ได้ซ้ำแล้วพี่น้องดีแล้วเนาะว่าพัด <laughs> เป็นจั่งใดไห้บ่น่ะโอ้ <laughs> ขี้มูกแตกขี้มูกแตน
เผ็ด ก็สั่งเพิ่นอยู่ว่าเผ็ดสมหวานเด้อนัวเด้
อื
ก็สมใจเลยเด้
อ
มอือๆ
ได้สมมาได้จนว่าหืด
บัดเมื่อกี้เราได้แต่ส้ม
ช่วงบัดหยัง อ่ะซั่นข้อยก็สิกลับแล้วได้ค่ำเนี่ยเด้อว่าพัดเด้ออ่ะแวะมาเห็นเพิ่นกินกันยบๆอยู่
โดย
อ่ะกลับแล้วบัดนี้อ่ะสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
อ่ะทางแม่น้องมวยก็กลับก่อน
บุญ
โดยสบายดีเดินทางปลอดภัยแม่เอ้ยโดย
ทางน้องเม่นน้องไม้ โดยโดยอ่ะอีหล่าลุยต่อเจ้าวันนี้ว่าสู่
ลุยเลยเด้อน้องเมย์หรือน้องไม้
น้องไม้
ลุยเลย
ลงห้องเลย
เออ
น้องไม้
เฮามีแต่ห้องน้องเมย์ตลอด
<laughs> เอิ้นเราก็ขานอยู่ดอกเราอ่ะ
ทานเลยนะ
ช่วงนี้กินหลายบ่ได้พุงออก
<laughs> ยันอ้วนบ่
พุงออกแล้ว ตะกี้บ่ได้มีหน้าท้องบัดนี้หน้าท้องเริ่มขึ้นแล้ว
อ๋อ <laughs> อ่ะบาดนี้ เอาสิกลับแล้วบัดนี้กลับเด้อสร้างเด้อ อ้า โดยโดย หืม เป็นยังไงเนาะคือว่าจั่งซั่น ปูนกองจะก็อยู่ติ <laughs> อ้าวบ่ยอดว่าสี่ร้อยห้าสิบแล้วว่ะ ต้องให้มันคุ้มมื้อนี้แล้วว่ะ <laughs> กระสอบเด้นี่ปิวไปเบิดแล้วว่ายอดเด้ กระสอบเจ้า อืมที กำลังมาแล้วจังหน่อยก็ได้เทแล้ว โอ้ผู้ก็ตามหน่วยเด้ กลับก่อนเฮาก็เลย
หาโอกาสในบุญอีกก็
ฮะ
หาเกาะสวนก็ยังบ่ได้เมื่อ
เอาโลดเอาโลดผู้อยู่น่ะ โดย
บ่ได้ถือออกมาให้บุญเลย
เอออะตามสบายบ่ได้ว่ากัน ลาพระจะไปก่อนผู้ทางพุ่นกะโอ้เดี๋ยวไปวันนี้แล้วอะไรแป้นล่มแล้วผู้ โอ้ เรียบร้อยทางพุ่นก็ได้ป้าเธองามงามงาม น้องมีน้องมวย เป่าพาดนี่ เออที่เธออ่ะ สำหรับคลิปนี้สบุญเกษียณลาพระจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพบกันในคลิปหน้าพูดแหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุขคนที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะและคลิปนี้สบุญเกษียณลาพระจากพี่จากน้องไปซะก่อน พบกันในคลิปต่อไปเนาะถ้าเป็นคอยคำลงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาแล้ววันนี้ผู้ทางที่บ่พัดกะ ไป้าพ่อแม่พี่น้องกลับกันห้าวันนี้ พอกันมื้ออื่นพู้นแหละเนาะหรือว่า ในคลิปต่อไปไปแล้วสำบายดี